สีขาวไม่เห็นสีอื่นอันนี้สีขาวอยู่แล้วไม่เห็นเอาลองระบายที่เห็นไหม ไม่เห็นเลยเอาสีอื่น เอาสีส้ม ไม่เห็นนะว่าเอาสีส้ม
พ่อจ๋าอย่าเพิ่ง
สีส้มไง อ่าสีม่วง สีเม็ดมะม่วง
พ่อหนีชอบตะวันลอยเครื่องบินแบบนี้
ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะก็คือวันนี้เรามีกิจกรรมนะคะ
นี่ตำรวจเครื่องบินแบบนี้
เอ่อเอ่อเมื่อซื้อครบสามพันบาท
บุ้นบุ้น
เอ่อเราจะหักหนึ่งร้อยบาทเพื่อสมทบทุนไว้สำหรับไป
ต่อไปสี
ไฟ
ร่วมกิจกรรมเช่นไปแจกชาผู้ป่วยยากไร้ช่วยคนอะไรอย่าง
สีอะไร
ไฟไฟ
เงี้ยค่ะครบสามพันเราจะหักหนึ่งร้อยบาทวันนี้ก็เลยมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ
สีไฟอ่า อ๋อ เอาเลยเอาเลยมีไฟออกข้างล่างอ่า
สามกล่องในราคาสามพันบาทแถมฟรี
ไฟจรวดใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ตำรวจ
อ่า
วางใช้
ใช่ค่ะอันนี้สามกล่องสามพันบาทนะคะแถมฟรีให้อีกกล่องเล็กนะคะที่มีสิบซองนะคะแล้วก็ยังหักหนึ่งร้อยบาท
อ่า เอาแล้วอันนี้ล่ะอันนี้สีอะไร อ่า
ไว้ทำบุญค่ะก็คือได้ร่วมทำบุญกับเราถ้าสนใจ
สีส้มไหม
สีส้ม
ก็ศูนย์สอง หนึ่งสองหกสามศูนย์ห้าห้าหรือศูนย์สอง
สีส้มอยู่ไหนสีส้ม
สองหกสาม
หรือสีขาว
ห้าเก้าห้าเก้าเลยนะคะ
ไฟ สีขาวมี
ไม่เห็นสีขาวไม่เห็น เอาเร็วๆสิ สีขาวไว้ลบตรงนี้เนี่ยไว้ลบตรงนี้เลื่อนๆเนี่ย
เป็นความภูมิใจค่ะ
ยังลบไม่ได้ อ่ะไม่ได้แล้วอ่ะ เอาสีส้มเนี่ยสีส้มอยู่ไหนสีส้ม
อ่า สีส้มไม่ดู
อยู่ไหนอ่ะ สีม่วงอ่ะเนี่ยก็ทาแล้วนี่ไงสีม่วง
พ่อนี้สีสีม่วงก็เหมือนกันอันนี้
เออใช่เลย
สีม่วงก็เหมือนกันกับอันนี้
เออเอาสีส้มนี่ไงสีส้มนี่ไงสีส้มนี่ไง
อันนี้ไม่ใช่สีส้มก็เหมือนกับอันนี้ก็เหมือนกับอันนี้ นี่ก็อันนี้มันสีดำระบาย
สีม่วง
สีม่วงก็เหมือนกัน
พูดเยอะนะ
ทำไมพ่อพูดเยอะ
น้องเนมมันพูดเยอะกว่า
พ่อพูดเยอะทำไมพ่อพูดเยอะทำไมพ่อเสียรำคาญจังเลย
รำคาญอะไร
รำคาญพ่อไง
เดี๋ยวพ่อจะได้ไป
ไปที่บ้านดิ
ไปอยู่กับพี่หน่อย อ่าสีน้ำตาล อันนี้สีน้ำตาลเอาสีน้ำตาลก็ได้สวยดีสีน้ำตาล
ภายใต้นโยบาย Zero Accident จัดฝึกอบรมให้ความรู้ด้านการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยและการป้องกันภัยให้กับชุมชนในช่วงเกิดภัยพิบัติ
โอ้โห สวยจริงๆ